ไหวไหมจือศักดิ์
พอดู
จือศักดิ์ไหวไหม อ้าว ห้ามกิ้งลงมานะ <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เร็วไม่เห็นไหม
ห้ามกิ้งลงมานะ อีกนิดเดียว
เร็วถึงแล้วนี่
นี่ไงก็จะถึงแล้วน่ะ
อันนี้แค่เนินแรกนะ เนินนึง
เอาละครับจืดศักดิ์ เราจะแซงจืดศักดิ์ไปก่อนนะครับ เราแซงจืดศักดิ์ก่อนนะครับ ดูจืดศักดิ์ครับ อ้าวจืดศักดิ์จะลงแล้วครับ
หมดนะ
มาขยับมาเราลุกด้วย จืดศักดิ์ไม่ไหวครับดูสภาพจืดศักดิ์ก่อนนะครับ จืดศักดิ์ไม่ไหวแล้ว อ๋อไม่ยอมกินข้าว ไม่มีแรงจูง โอ้โหไม่มีแรงจูงเลยจืดศักดิ์ เดี้ยงซะละ เอาสักตัวไหม
จับ
จับได้ให้จับอยู่นี่ไง สวัสดีหมู สวัสดีหมู มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ว่ามันสีชมพูเยอะๆสีดำน้อย
ๆนี่ตอนแรกๆมาเล็กๆก็น่ารักแค่
เออ เออ
หมูแคะหมูแคะ ขนแคะ ล้างพื้น
แต่เนี้ยแหละกินทั้งวันทั้งคืน เคยเลี้ยงอยู่ตอนเด็กๆ
กินยันหลับอ่ะพี่
เลิกโรงเรียนมาต้องไปหาแบบว่าทีละกระสอบ มาให้มันขนาดแค่3ตัวเองนะ แต่ว่าเขากินแบบ ตลอดเลยอ่ะ
ตัวนั้นไม่มีตา
ตัวไหน
ตัว
ไม่มีตาเหรอ
ตาแต่มันสีดำ
ไหนตามันอยู่ไหน หาตามันไม่เจอ ไหนดู
โอ้บัง
ไหนดูสิ อร่อยไหม
ใส่ถุงเท้า
นี่แหละ เหมือนหมาเลย
อ๋ออย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ้นั่นมันจะแบบขนมันจะไม่เหมือนไก่นะขนมันจะเป็น แบบพองเยอะเลยอ่ะ อ้าว
นู่นนะพี่
ต้น
ไอตัวนู้นป่ะ
ตัวไหน
นู่นนะ ริมนู้น
อ๋อ เออ
อันนั้นตัวเมียพี่
เฮ้ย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 ไก่ออกคอก ไก่ออกคอกครับ
เหมือนที่คอกอะไรเงี้ยไก่
ไก่ตัวเล็กออกคอก ให้นักท่องเที่ยวใช่ไหม ให้นักท่องเที่ยวเอาไปเลี้ยงได้ใช่ไหมที่มันออกมาเนี่ย <laughs> สวัสดี ไก่ ตัวเล็ก2ตัวนู้นออกคอกมา เขาจะจับใส่เข่งให้เราเอาไปเลี้ยงได้
ไม่มีจะเข้า
<laughs>
เข้าไม่ได้
เขาจะจับใส่เข่งให้เรา เอาไปเลี้ยง
โอ้ให้ยังไง
แต่พวกนี้มันคุ้นคนนะ มันคุ้นคนนะ เห็นไหมนี่ เข้าคอกแล้วจะพามาดูแปลงผัก ปลอดสารพิษนะครับ อันนี้เป็นชะอมครับ อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไร อ๋อ โทงเทง ใช่ไหม น่าจะเป็นหมากโทงเทง หมากโทงเทง หมากโทงเทงครับ ดูแปลงผักก่อน ก็ขึ้นทางนี้ไงลูก ขึ้นทางนี้เลย บวบนะครับ เราก็จะมาเจอแปลงผัก ของทางรีสอร์ทนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นแปลงผัก ที่ทางรีสอร์ท ปลูกไว้ใช้เองในรีสอร์ท ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านกาแฟน่ารักนะครับ เราก็จะเดินดู ไปเรื่อยๆ คะน้าครับ อันนี้น่าจะเป็นบอน อันนี้น่าจะเป็นถั่วฝักยาว เดี๋ยวพาเดินดูถั่วฝักยาวนะครับ ก็เป็นไอเดียดีๆ จะไปทำที่บ้านก็ได้นะครับ ครับ นี่ ถั่วฝักยาว ก็ป่ากล้วย เราจะกลับแล้ว สมาชิกเรียกเราแล้ว อันนี้ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วอะไรเอ่ย ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วอะไรไม่รู้ ข้างในจะเป็น มะเขือเทศนะครับ เอาพาชมสวนตอนเช้า โดยปั่นจักรยานครับ